เอ้ารถเข้าใหม่สองคัน นะครับ Escape ปีหนึ่งศูนย์นะจ๊ะ กับ Navara Black Edition Auto นะครับ ปี หนึ่งเก้านะครับ อ่ะ มาดู Escape กันก่อนนะครับ เนี่ยสวยเปล่า Escape สองจุดสาม เบนซินนะครับ ออโต้ ซันรูฟนะจ๊ะ ซันรูฟนะจ๊ะ นี่ซันรูฟนะซันรูฟนะครับ รถเดิมๆพร้อมใช้ สองจุดสาม สีดำออโต้ ขับดีมาก นะครับ แอร์เย็นเครื่องเกียร์ดี นะครับ สวยไหม มี rack ให้ด้วย ไม่รู้ใช้ได้เปล่า นะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ นะครับ ด้านหลังเป็นไงสวยไหม สวยไหม เดี๋ยวปลด อ้าวประตูหลังนี่เบาะหลังนะ ไงสวยป่ะ เบาะหลัง นี่เป็นไง แจ่มไหม เดี๋ยวไปฟอกให้อีกรอบ สวยไหม นะครับ ปีหนึ่งศูนย์นะครับสองจุด เอ็กซ์ แอล ที นะ สองจุดสาม ออโต้ขายอยู่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วงเบนซ์ยังอยู่เนี่ย อันนี้คันหนึ่ง Navara Black Edition ปีหนึ่งเก้านะจ๊ะ เป็น Black ตัวแรกนะ เป็น Black ตัวแรก นะครับ ลายสติกเกอร์มันจะเป็นลายนอนนะ ถ้าเป็น Black ตัวสองมันจะเป็นลายตั้งนะฮะ แต่ว่ามันก็ต่างกันแค่อะไรเอง กล้องสามหกศูนย์ นะครับ กล้องสามหกศูนย์ก็พันพันกว่าบาทเอง <laughs> นะครับ ตอนนี้ Black Edition น่าจะขายประมาณหกแสนกว่านะ เอ้ย Black Edition ตัวสองอ่ะ ขายอยู่หกแสนกว่า คันนี้อยู่ขายอยู่ห้าแสน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันเองนะครับ ขายถูก มาดูกันได้ เบาะสวยนะครับ อันนี้ลูกค้ามา turn รถนะครับ รถเดิมๆเลย ซื้อจากเต็นท์เราไปนี่แหละ แล้วก็มา turn คันใหม่ไป นะครับ รถสวยเห็นไหม ครับมาดูกันได้นะจ๊ะ อ้าวปรับราคาลง นะครับ รับปีครับ ส่งท้ายปีเลย คันนี้นะ เก้าหมื่นเก้าเหลือเก้าหมื่น นะจ๊ะ ปรับราคาลงไปเลย นะครับ ส่งท้ายปี นะครับ คันนี้ถูกแล้วนะ คันนี้เท่าทุนแล้วสี่หมื่นนะ ซิตี้สี่หมื่น คันนี้สองหมื่นเข้าทุนแล้วนะ สองหมื่นอ๋อเกียร์อันนี้เกียร์ออโต้ อันนี้เกียร์ธรรมดานะ ซิตี้ นะ อันนี้เหลือสี่หมื่นนะ เบนซ์คูเป้ จากสามเก้าเก้านะครับเหลือ สามแสนห้าพอคันนี้ ปรับลงห้าหมื่น เหลือสามแสนห้านะ จากสามเก้าเก้าเนี่ย เหลือสามแสนห้าเลยนะถูกถูก ปรับราคาส่งท้ายปี นะครับ เครื่อง J นะเบนซ์คูเป้นะเครื่อง J นะครับสามแสนห้าพอ แอคคอร์ดแอคคอร์ด แอคคอร์ดนี่จะเริ่มขาดทุนละ <laughs> เหลือเจ็ดหมื่นนะครับเจ็ดหมื่น ทุนมาเจ็ดหมื่นกว่านะเหลือเจ็ดหมื่น นะสีดำออโต้นะงูเห่าสีดำออโต้ ปีสองพัน เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น นะครับเจ็ดหมื่น เบนซ์ เบนซ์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  เบนซ์ เบนซ์เหลือแปดหมื่น นะแปดหมื่น สามร้อย อี ออโต้นะครับเหลือแปดหมื่น ปีเก้าศูนย์ นะครับสามร้อย อี ออโต้เครื่องเดิมนะ แปดหมื่นภาษีขาด สามปีนะ ไปต่อเอาเองนะ แปดหมื่นพอ ส่วนคันนี้ แสนเก้าเก้า ปรับลงเหลือแสนเก้านะครับ ลดกระหน่ำส่งท้ายปี นะ ปีสองพันสิบเกียร์ออโต้นะ หนึ่งจุดหก อี ปรับลงไปเลย เหลือแสนเก้าพอ อ้าว เข้ามาอีกสองคัน เบนซ์ เอส สองแปดศูนย์ ปีประวานปีเก้าห้า นะครับสองแปดศูนย์ สวยๆ สีน้ำเงินอีกแล้วนะครับคันนี้ประตูดูดครบสี่บาน รถสวยสีเดิมๆเลย นะครับล้อแม็ก เดิมหมด ประตูดูดประตูดูด ข้างในสวย นะครับข้างในสีเทา สวยไหม สวยหมดทุกจุดนะครับ รถเดิมเลยนะยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เก็บงานเล็กๆน้อย ประตูดูด เห็นไหมประตูดูดประตูดูด ข้างหลังสวยไหมเบาะเทาสวยไม่มีรอยขูดขีดขาดนะจ๊ะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็น ประตูดูด ดูดเห็นไหมดูดเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติประตูดูดสี่บานนะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้ ปี เก้าห้านะครับ ราคาแสนแปดถึงแสนแปดหมื่นบาท ขายถูกถูก รีบมาเอา เที่ยวปีใหม่ นะครับ สวยไหม อีกคันหนึ่ง วีโก้ปีสิบเอ็ดเบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ล้อยางสวย นะครับ นะ เบนซิน สองจุดเจ็ด ปีสิบเอ็ด สองแสนสามหมื่นบาท ราคาเร้าใจ นะครับ ขายตามสภาพเลยนะ แต่ว่าวิ่งดีขับดีนะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นทุกอย่างนะครับ เบนซินนะ เบนซิน ล้อยางใหม่นะครับ เบนซิน เป็น smart หรือเปล่าเนี่ย ไปดูกันเป็น smart ป่ะ เออ smart ด้วย smart นี่นี่มีมีนี่ด้วยฮะ smart เป็น cab เปิดได้ นะครับ สวยไหม เป็น cab เปิดได้ เปิดได้ปะวะ อ๋อ เปิดได้นี่ไง เปิดได้ cab เปิดได้ นะครับ รถสวยพร้อมใช้ รถสวยพร้อมใช้ นะครับ รถสวยพร้อมใช้ มาดูกันได้ มาดูกันได้ นะครับ นะครับ แชมป์นะแชมป์ สองแสนสามเท่านั้น ถูกถูก ขายถูกนะครับ รับปีใหม่ หารถเที่ยวปีใหม่ คันนี้เลยเนี่ย นั่งได้ นั่งได้บ้านทั้งบ้านเลย ญาติเยิดนั่งกระบะหลังแต่ขับดีๆนะ ต่างจังหวัดก็ขับกันดีๆ อุบัติเหตุเยอะ นะครับ สองแสนสามหมื่นบาท เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี สีส้ม ปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะจ๊ะ จด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เนี่ยนะครับ เอ็กซ์ วี สีส้ม ขายเท่าไหร่วะลืม <laughs> หกสี่เก้า เออ ขายหกสี่เก้ามั้ง นะ ขายประมาณนี้แหละ หนึ่ง จด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า อะจ้ะ นะ ตัว ท็อปสุด นะครับ ชุดแต่งครบ ล้อแม็ก ชุดแต่ง สปอยเลอร์ ลิ้นเลิ้นใส่มา เต็มเหนียว ครับ ตัว คอสเทค คอสเทค มาจ้ะ เนี่ย กุญแจ Push Start Cross-Tech นะครับ มาดูกันได้ สวยไหม Cross-Tech Cross-Tech นะครับ เบาะสวย นะ สวยเลย มาดูกันได้นะจ๊ะ หกสี่เก้า เท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หกแสน นะครับ มาดูกันได้ คันต่อมาเป็น Thunder พี ที ห้าสิบ Pro Thunder Auto Auto นะครับ ปี สองศูนย์ นะ เก้ากอไก่นี่น่าจะทะเบียน สองศูนย์ นะ เปลี่ยนแหละ นั่นแหละ สองเก้าสองศูนย์ นี่แหละนะครับ Thunder Auto นี่น่าจะมีคันเดียวในเว็บ นะครับ สวยไหม เดิมๆพร้อมใช้ นะครับ นี่ Thunder Auto เห็นไหม สวยไหม เบาะสวย ครบทุกอย่าง นะครับ Thunder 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 Auto Auto สวยเลยเห็นไหม หายาก นะครับ ท็อปสุด เอ บี เอส Airbag กล้องถอย นะจ๊ะ มาดูกันได้ มีคันเดียวอ่ะ มีคันเดียวในเว็บเนี่ย ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาท นะครับ สวยกิ้งเลย อีกคันนึง แอททราสีขาว ตัวท็อปเบาะหนัง นะครับ ออโต้ ออโต้ ปี สิบห้าสิบหกนี่แหละ ขายอยู่ สองห้าเก้า นะครับ กุญแจ push start นะคันนี้ เบาะหนัง เกียร์ออโต้ สวยกิ้ง นะครับ สองห้าเก้า สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท จ่ายไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ เนี่ยสวยไหมไหม เบาะ หนัง วงมาลัย multifunction ออโต้ ออโต้ สวย พร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เบาะเบอะสวยเลย ไม่มีรอยเลยเดี๋ยวเบาะหนังนะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ วันนี้ขายถูกทุกคันเลยเนี่ย นะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ วันนี้รถเยอะจริงๆ <laughs> พาสาท สี่หมื่นเก้า พาสาท สี่หมื่นเก้า เกียร์ออโต้นะ นี่ ข้างในสวยไหม สี่หมื่นเก้านะจ๊ะ ออโต้ออโต้ นะครับ นะสี่หมื่นเก้า นั่นแหละ <laughs> ออโต้ ขายประมาณนี้แหละนะจ๊ะ แคมรี่แคมรี่นี่แหละสองสี่สองสี่ห้านะ เอา เข้าใหม่คันหนึ่งอันติสศูนย์สาม แสนแปดพันนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะจ๊ะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ออโต้ออโต้ นะครับเพิ่งมานะ เพิ่งมามันก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขัดเคลือบให้ก็สวย ออโต้นะ หนึ่งจุดแปด คันที่แล้วขายไปแสนเจ็ดป่ะ คันนี้เหลือแสนแปดพัน คันที่แล้วแสนเจ็ดหมื่นนะไม่ใช่แสนแปดเจ็ดพัน คันที่แล้วแสนเจ็ด แสนเจ็ดหมื่นนะครับอันนี้เหลือแสนแปดพันนะเดี๋ยวจะสับสน นะครับ เพิ่งมารถยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวขัดเคลือบให้ นะครับ สวยๆ วันนี้นึกว่ารถจะไม่เยอะ รถเยอะมาก โอ้โหเข้ามาเยอะจริงครับถ่าย เกือบสิบคันละมึนเริ่มมึนแล้ว เบนซ์กับ บี เอ็ม นะเข้าใหม่ปีสองพันสิบทั้งคู่เลยนะฮะแล้วเอาราคาก่อนนะเดี๋ยวลืม <laughs> คันนี้ ซี สองห้าศูนย์ ท็อปสุดนะครับ หกหนึ่งห้า หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ซี สองห้าศูนย์นะ เบนซิน นะครับ ส่วนคันนี้เอาราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สามสองศูนย์ ดี นะครับเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไร เมื่อกี้ถามเฮียไปสองรอบสามรอบ นะครับ ดูคันไหนก่อนดี ดูเบนซ์ก่อนแล้วกันนะเบนซ์เนี่ยเบนซ์ ซี สองห้าศูนย์เห็นไหม บี เอ็ม สามสองศูนย์ ดี นะ โอ้ยหล่อทั้งคู่ แต่ดูภายในกันนิดนึง เบาะหนังตัวท็อปสวยๆ โอ้โห ถูกมากอ่ะหกหนึ่งห้าเนี่ย ถูกมาก จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะ ปีสองพันสิบ สองพันสิบทั้งคู่เลย นะครับ อันนี้สองแสนห้า มาดูกันได้สีบลอน แคมรี่ก็เยอะมีสามสี่คัน วิทหรือคันเดียวนะนะ เนี่ย บอกสวยไหม สองห้าศูนย์นะเนี่ย ซี สองห้าศูนย์นะจ๊ะ ย้ำๆ ว่าเป็นตัวท็อปตัวท็อป อุ้ย นะครับ ดูกันได้ ดูกันได้ แรงสะใจ ดูล้อซะก่อน นะครับ เดี๋ยวขัดเคลือบให้ สวยๆ นะครับ รถมาแต่รถมาสภาพนี้เลย รถมาไม่ไม่โทรม นะครับ รถมาไม่โทรมเห็นไหม ไม่โทรมทั้งคู่เลย บี เอ็ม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  สีดำพิมพ์นิยม สามสองศูนย์ ดี พิมพ์นิยม เดี๋ยวเปิดก่อน เออ สามสองศูนย์ ดี นะครับ ดีเซน เบาะสวย สามสองศูนย์ ดี นะครับ ก็มีของถูกของแพงรวมๆกันไปนะ แม็กสวยไหม แม็กสวย ดีเซนนะ สามสองศูนย์ ดี นะ นะครับ มาสภาพนี้เลย เดี๋ยวขัดเคลือบให้ นะสวยไหมสวยกิฟอะ บี เอ็ม ยังไม่เคยใช้เลยนะ นี่ลุ้น ซี เอ็กซ์ สาม อยู่เลยอะ สวยไหม ถ้า ซี เอ็กซ์ สาม ผ่านก็มาขับ ถ้าไม่ผ่านก็ขับ Civic <laughs> ขับ Civic คันละเก้าหมื่นเก้าแล้ว เบื่อแล้ว <laughs> นะแต่ใครจะซื้อก็ขายนะ มามาซื้อกันหน่อย สวยนะใช่ไหม เปิด เอ้ย เปิดสองรอบแล้วยังวะ <laughs> เปิดหลายรอบแล้วนะ มาดูเบาะหลังกันนิดนึง เบาะสวยหมดนะทุกจุด ไม่มีรอยขูดขีดขาดเลยนะครับ แดดเปรี้ยงเลยจะเป็นลมแล้วนะ ล้อสวยไหม ล้อสวยด้วย ล้อเท่าไหร่วะ สิบเท่าไหร่ปีล้อปีเออยางปียี่สิบด้วย โอ้โห ล้อขนาดสิบเจ็ด สอง สองห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ของเบนซ์นี่อะไรวะ ของเบนซ์นี่ก็น่าจะเท่าๆกันนะ ของเบนซ์ยางปีสิบเก้า โอ้โห ยางใหม่ทั้งคู่เลย ยางดีทั้งคู่เลย ไม่ต้องทำอะไร ซื้อไปขับได้เลย โอเค มาดูกันแล้วกันนะ รอบๆมีอะไรบ้างนะ มีเบนซ์ เบนซ์ เนี่ย ดูเนี่ยนี่สต็อกเลยเนี่ย โอเคนะ เจอกัน